สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสถานีข่าว สถานีอีสานโคราชนะครับวันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศงานเล่นสงกรานต์ที่ถนนเลียบคลองลำพระเพลิงนะครับณวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ประมาณบ่ายสอง บรรยากาศณตอนนี้อยู่ที่ถนนสายสามศูนย์สี่นะครับจะเลี้ยวซ้ายเข้า เลียบคลองลำพระเพลิง คนเล่นสงกรานต์เยอะมากครับปีนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าทุกปีเยอะขนาดนี้ไหมแต่ปีนี้มาตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสองตรงนี้ติดยาวเหยียดมาถึง สายสามศูนย์สี่แล้วครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆ สำหรับถนนเส้นนี้ มีความยาวน่าจะประมาณสัก กว่า ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับเลียบคลองจะมีคลองส่งน้ำลำพระเพลิงเลียบ ถนนระยะทางยาวจาก ตัวเขื่อนลงมาจนถึง จุดนี้จนถึงเขตอำเภอปักธงชัยแล้วก็ต่อเนื่องไปถึง อำเภอโชคชัยเลยนะครับแต่ว่าถนนเส้นนี้คืออีกจุดหนึ่งซึ่งมีคน มาเล่นสงกรานต์กันเป็นจำนวนมากนะครับพอรถเข้ามาจุดนี้ก็ จะ ติดกันยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างนึงครับนอกจากตรงนี้จะมีน้ำให้บริการมีน้ำทางเขื่อนลำพระเพลิงจะปล่อยน้ำให้มาเล่นสงกรานต์แล้วนะครับมันจะมีบรรยากาศ ต้นไม้ริม คลองก็จะเป็นต้นคูนที่กำลังเหลืองอร่ามบานสะพรั่งค่อนข้างจะสวยงามเป็นบรรยากาศที่ ถือว่าสวยงามอีกจุดหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ มี คนนิยมจะมาเล่นสงกรานต์กันณจุดนี้ ถือเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เราบังเอิญผ่านมาเจอก็เลยถือโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ บางช่วงก็จะมีต้นคูน บานสะพรั่ง ริมคลองน้ำลำพระเพลิงแล้วบริเวณลำคลองก็จะ มีการปล่อยน้ำมาให้พี่น้องประชาชนได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับเป็นภาพบรรยากาศงานสงกรานต์ประจำปี หกเจ็ด ที่ บังเอิญ ที่เรามีโอกาสมาเจอแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถือโอกาสถ่ายภาพมาฝากกันครับ สำหรับวิธีการเล่นสงกรานต์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นรถ เอาน้ำลงขึ้นกระบะแล้วก็ สาดน้ำกัน หลังกระบะนะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่นิยมมาเนื่องจากว่า เลียบคลองน้ำมันจะมีน้ำให้บริการเป็นน้ำจาก ลำพระเพลิงนะครับ ก็ ถือว่าเป็นน้ำสะอาดพอเล่นสงกรานต์ได้นะครับก็ ที่ทางเขื่อนน่าจะปล่อยมาให้ ได้เล่นสงกรานต์กันนะครับ เรา ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันนะครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ เป็นวันที่ วันที่เราถ่ายคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ ถนนเลียบคลองลำพระเพลิงนะครับ ทางเข้าเขื่อนลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ครับสำหรับทางเข้าเขื่อนก็จะประมาณนี้ครับ ต้นทางก็จะมีต้นคูนอยู่ฝั่งขวาตรงเลียบคลองก็จะเป็นต้นคูนที่กำลังบานเหลืองอร่ามนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่มาเจอแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับ งานสงกรานต์ณ ทางเข้าเขื่อนลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ